สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับผม สำหรับวันนี้ วันนี้เป็นวันศุกร์ วันศุกร์วันที่สี่ เดือนกันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับผม วันนี้ได้ออกมานอกสถานที่ นะครับ ก็จะมาทำบุญถวาย สิ่งสำคัญ คือโลหิตโลหิตธาตุ นะครับผมแล้วก็จะได้ทำบุญ บูชาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ คือท่านเจ้าพระคุณ หลวงปู่ยุทธสารญาณิสโล วัดลำผักชี อยู่ในพื้นที่เขตหนองจอก กรุงเทพมหานครนี่เอง นะครับผม วัดลำผักชีปัจจุบันนี้ ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ยุทธสารนั้นท่านก็เป็นประธานสงฆ์ นะครับผมเป็นประธานสงฆ์ อันนี้คือกำแพงวัด ถ้ายามค่ำคืนบางที มีการสวดมนต์ข้ามปี ศรัทธาญาติโยมนี่แน่นหมดนะครับผม ก็จะเห็นว่า เปิดไฟนี้สว่างไสว ยังกับเมืองเมืองหนึ่งยังกับเมืองสวรรค์นะครับผม วิจิตรการตามาก อันนี้คือ กำแพงวัดลำผักชี ในพื้นที่เขตหนองจอกกรุงเทพมหานคร นะครับปัจจุบันท่าน เจ้าคุณเจ้าอาวาส เปรียญธรรมเก้าประโยคก็คือท่านเจ้าคุณ เสน่ห์ นะครับท่านดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดลำผักชี เปรียญธรรมเก้าประโยคนะครับผม ส่วน ท่านหลวงปู่ยุทธสารนั้นท่านก็เป็นประธานสงฆ์ นะครับ เป็นประธานสงฆ์อันนี้คือทางเข้าวัด ส่วนศาลานั้นก็เพิ่งเสร็จศาลาข้างๆประตูนี้ก็เพิ่งเพิ่งเสร็จ นะครับผม เป็น โรงเรียนพระปริยัติธรรมด้วยนั่นเอง นะครับ เข้ามาในซอยหลังโรงงานฟุตบอลไทยหรือ เอฟ พี ที นี่แหละครับ เดี๋ยวลงเข้าไปด้านในวัด พร้อมๆกันนะครับผมวันนี้จะได้เป็นสิริมงคลแก่สายตาสายใจเพราะว่าเป็นวันศุกร์แล้วก็หยุด ยาวถึงสี่วันด้วย ผู้พูดก็หาโอกาสนี้มาทำบุญถวาย พ่อแม่ครูบาอาจารย์นี่แหละครับผม ภายในวัดนี้ร่มรื่นนะครับผม ร่มรื่น ที่เห็นราคาแดงๆยาวๆนั้นเป็นเรียกว่ากุฏิ ที่พักสงฆ์นั่นเอง วัดนี้สร้างขึ้นมาก็ประมาณช่วงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ กว่าๆนะครับมีท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ผางนี่แหละครับท่านก็ได้เมตตา มาสร้างตั้งแต่เริ่มแรก แล้วก็มีรูปปั้น เท่าองค์จริง ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่มั่นภูริสัตโตประดิษฐานอยู่บนพระอุโบสถนู่นแหละครับอุโบสถอเนกประสงค์แล้วครับ พื้น พื้นที่นี้ บริจาคโดยคุณโยม จ้อย เล็กใจซื่อ ซึ่งท่านเป็นเศรษฐินีผู้มีใจบุญใจกุศลแล้วครับผม เดี๋ยวไปที่กุฏิท่านหลวงหลวงปู่กันนะครับอันนั้นเป็นพระอุโบสถอเนกประสงค์ อันนี้คือศาลา พระปริยัติธรรม เดี๋ยวไปรับพรท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ยุทธสารพร้อมๆกันนะครับผม ท่านบวชจะเป็นเณรน้อย สายท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่มั่นนะครับผมเดี๋ยวเข้ากุฏิของท่านนะครับร่มรื่นนะครับ
ปล่อยมีลูกยุง สาเหตุมัน เรียกปลามาปล่อย เต็ม
ต้องเอาปลา
ก็เลยปลายุงเลยตึมๆหน่อย
กันไว้
โอ้นี่สวยงาม สวยเย็นฮะเย็นร่มเย็นดี อันนี้กุฏิท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ใหญ่นะครับผม
ไงคุณโยมสบายดีอ่ะ
พระอุโบสถอเนกประสงค์ ชั้นล่างนี้จะเป็น ใช้ประโยชน์ได้เป็นห้อง ห้องโถง นะครับผม ชั้นที่สองนี้ก็เป็นที่สวดมนต์ นะครับส่วนชั้นบนนั้นพระประธานอยู่ด้านบน เวลามีการบวชพระก็จะอยู่ด้านบนสุดแล้วครับ เดินเวียนด้านบนสุด ของ โบสถ์นั่นเอง นะครับผม วันนี้ก็ได้ถวาย โลหิตธาตุท่านพระคุณหลวงปู่แหวน เม็ดใหญ่ ถวายท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ยุทธสารยานิโสโล นะครับ อันนี้เป็น ศาลาอเนกประสงค์เป็นโรงเรียนพระปริยัติธรรมด้วยนั่นเอง นะครับผม สวยงามมากฮะ ท่านเน้นเรื่องประโยชน์การใช้สอยนั่นเอง นะครับ ส่วน อันนี้เป็นหอระฆัง หอระฆังก็อยู่ใกล้กับ กุฏิ ท่านเจ้าคุณ เจ้าอาวาส นะครับผม ท่านเจ้าคุณเจ้าอาวาสเดี๋ยวลองขึ้นไปชั้นบนดูนะครับว่า เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ชมความงาม ของโบสถ์อเนกประสงค์นี่แหละครับผม สำหรับแผ่นป้ายจารึกนี้ จารึกถึงความเป็นมาของวัดลำผักชี นะครับผม ด้วยหลวงพ่อเฉยปัญญาวุฒโธหรือคุณพ่อเฉยเล็กใจซื่อและคุณแม่จ้อยเล็กใจซื่อ ภรรยาเป็นผู้มีจิตศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาบริจาคที่ดินเนื้อที่เนื้อที่สิบไร่ อยู่ที่แขวงลำผักชีเขตหนองจอกกรุงเทพมหานครให้แก่คุณน่วม นันทวิชัยเพื่อสร้างวัดจึงหารือกับท่านเจ้าคุณ วินัยสารพิธี วัดพระศรีมหาธาตุวรวิหารบางเขนและ ท่านพระครูนิบุญธรรม วินิต เจ้าคณะอำเภอฝ่ายธรรมยุทธ์ เจ้าวาดวัดประสิทธิ์ไพศาล อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นเห็นว่าควรสร้างเป็นสำนักสงฆ์ขึ้นก่อนโดยให้พระครูสมุยุทธสารยานิสโร ศิษย์ของท่านพระครู นิบุญธรรมวินิต เข้ามาดูแลรักษาและดำเนินการก่อสร้างเมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า เนี่ยนะครับเริ่มเริ่ม วัดเริ่มต้นปี หนึ่งเก้า เนี่ยแหละครับต่อมาคุณน่วมนันทวิชัย พร้อมคณะกราบทูลสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชมหา สกลมหาสังฆปรินายกวาดวาสโนวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม เพื่อขอประทาน ตั้งชื่อวัดจึงได้ประทานชื่อให้ว่าวัดลำผักชี สังกัดคณะธรรมยุตินิกายพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ได้รับอนุญาตให้สร้างวัดพศสองพันห้าร้อยสามสิบ ได้รับอนุญาตตั้งวัดพศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง เจ้าประคุณพระพรหมมุนีวัดบวรนิเวศแต่งตั้งให้พระครูสมุยุทธสารยานิสโรเป็นเจ้าวาดองค์แรกท่านเป็นเจ้าวาดปี สามสองนะครับปีสองพันห้าร้อยสามสิบหกได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา แล้วก็ ลงนามพระครูกิติสารคุณวงเล็บเจ้าวาด สี่มิถุนายนสองห้าห้าห้า พันตำรวจโทหญิง วรวรวันสุสอน แฝง สมสร้างถวายอันนี้นามท่านผู้สร้างป้ายที่มาของวัดนี้นะครับผม ก็พอดีท่านกำลังท่านหลวงปู่ยุทธสารนี้ท่านกำลัง ดูแลการก่อสร้างศาลาอเนกประสงค์เมื่อสักครู่ ก็ ยัง ต้องขออนุญาตความเหมาะสมในการถ่ายภาพท่านนั่นเองเพราะว่าท่าน ท่านก็บอกว่าเป็นพระกรรมกรเป็นพระกรรมกรเพราะนั้นท่าน เรียกว่าถึงอายุท่านจะเจ็ดสิบกว่าเข้าไปแล้วนะครับเจ็ดสิบกว่าไปแล้วท่านก็ยัง เรื่องการก่อการสร้าง ต่างๆนี้ท่านละเอียดนะครับท่านจะดูแล อย่างใกล้ชิดนั่นเอง นะครับผม ทีนี้ศรัทธาญาติโยมบางท่านหยุดสี่วันก็ได้ไปทำบุญกันนะครับ มาทำบุญก็กราบเรียนเชิญ พี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านมีโอกาสก็ ผ่านมาทาง ถนนฉลองกรุง นะครับหน้าโรงงานฟุตบอลไทยหรือ เอฟ บี ที นะครับเข้ามาในซอยนี้ เข้ามานิดเดียวนะครับสักสองกิโลเนี่ยแล้วก็เห็นประตูเมืองประตูวัดเนี่ยแหละครับผม ใหญ่โตมโหฬารครับ ยามค่ำคืนนี้อย่างที่กราบเรียนแล้วครับเปิดไฟยังกับเมืองสวรรค์วิมานแมน นั่นเอง นะครับ ส่วนด้านนี้จะเป็นที่พักของ อ่าแม่ขาวแม่ชีนั่นเองแยกเป็นสัดส่วนนะครับผม เดี๋ยวลงขึ้นไปด้านบน ไม่ทราบว่าประตูเขาจะปิดไหมครับ เข้ามาชั้นที่สองของพระอุโบสถอเนกประสงค์แล้วนะครับ ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ยุทธยุทธสารยานิสโลท่านออกแบบเองนะครับ เรียกว่าเป็นศาลาอเนกประสงค์ก็ว่าได้ เวลามีงานสำคัญของทางวัดเช่นงานกฐินอย่างนี้ข้างบนนี้แน่นนะครับ รูปเหมือนเท่า องค์จริงนี้คือรูปเหมือนท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ท่านหลวงปู่ผางจิตตคุตโตท่านได้เมตตามาเทหล่อ ให้กับวัดลำผักชีเมื่อ สมัยสร้างวัดใหม่ๆนู่นแหละครับผม ในช่วงสร้างโบสถ์หลังนี้ก็มีท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ลือ วัดป่านาทามนะครับได้เมตตามาออกวัตถุมงคลให้คนทำบุญเช่าบูชารุ่นแรกขององค์ท่านที่วัดลำผักชีนี่แหละครับเขตหนองจอกกรุงเทพมหานครเพราะบางท่านคิดว่าเหรียญวัตถุมงคลหลวงปู่ลือวัดป่านาทาม ออกวัดลำผักชีจังหวัดฉะเชิงเทรา ก็ จริงๆแล้วอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครเป็นเขตแดนต่อแดนนั่นเอง อันนี้เป็นรูปปั้นหลวงปู่มั่นเท่า องค์จริงที่ ท่านหลวงปู่ผางจิตตคุตโต วัดอุดมคงคาคีรีเขตมัญจาคีรีแล้วครับงั้นเวลาขึ้นไปทางด้านอีสานท่านหลวงปู่ยุทธสารท่านจะพาผู้พูดนี้กับคณะ ไปกราบสรีระหลวงปู่ผางอยู่เสมอๆนั่นเอง นะครับผม ตอนนี้คณะศรัทธาญาติโยมท่านเจ้าพระคุณ ท่านเปิดไฟเปิดพัดลมให้ท่านเมตตานะครับ ท่านคอยดูแล เปิดพัดลมให้นั่นเอง นี่ครับศรัทธาญาติศรัทธาญาติโยมก็ บางท่านก็ทยอยขึ้นมากราบสักการะบูชานะครับ ท่านพระคุณเจ้าท่านเมตตาเปิดพัดลมเปิดไฟให้นะครับผม ก็ได้รับความร่มเย็นเป็นสุขทั้งภายนอกภายในแหละครับ ศรัทธาญาติโยมก็ มากราบ ในพระอุโบสถแห่งนี้นะครับหนึ่งสองสามชั้นนั่นแหละครับ ทั้งหมดมีถึงสามชั้นนั่นเอง ท่านเจ้าคุณหลวงปู่นุ่งห่มคลุมมิดชิดเลยนะครับผม
เออ
สี น้ำตาลเข้มแหละครับ ดูแลการก่อการสร้างอยู่ นะครับผม ก็อย่าลืมนะครับ กราบเรียนพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน ถ้าผ่านมาทางนี้มีโอกาสมาร่วมบุญกับท่านเจ้าคุณหลวงปู่ยุทธสารยานิสโลวัดลำผักชี เนี่ยอยู่ในพื้นที่เขตหนองจอกเข้ามาตรงซอยโรงงานฟุตบอลไทยนี่แหละครับ สักสองกิโล อันนี้ก็จะเริ่มออกจากวัดแล้วนะครับ นั่นแหละครับพอลงสะพานเข้าซอยมาลงสะพานนิดเดียว ข้างหน้านั้นจะเป็นโรงงานฟุตบอลไทยนะครับผม ในช่วงท้ายนี้ก็ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ นะครับขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยพระพุทธธรรมพระสงฆ์ บารมีท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ยุทธสาร ยานิสโลวัดลำผักชีปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังในขณะนี้และทุกท่านที่กดติดตามให้กำลังใจเข้ามา และทุกท่านที่คิดว่าจะกดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีกขอให้มีความร่มเย็นเป็นสุขเจริญรุ่งเรืองไพบูลย์ทั้งทางโลกทางธรรม นะครับผม รวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงกันทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทิน สวัสดีครับผมสวัสดีครับ